You have defeated an enemy. Onslaught. An enemy has been defeated.
North, south, east, and west.
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
Let's check the map. Oh, big hole right in this spot. Great.
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
Heat it up, Agni!
Your team has destroyed.
อ่า วันนี้ก็กลับมาพบกับหนอนซ่า Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ฮะ วันนี้ โซโล่ก็อยู่ในโหมด solo rank นะอ่าตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่า ผมอุ่นใจละ อุ่นใจหนึ่งระดับ ถึงระดับที่สุดเพราะว่า มีอะไรวะ pro player
North, south, east, and west?
เอ่อ ทีมทารอนนะสามคน
Can we just call it
มี หมูพี
up, down, right, and left?
มี เอ็น ที เอ็น ซีแล้วก็มี เอเลสนะ อ่า อันนี้ผมก็ยิ้มละ
More heating!
อ่า อันนี้อันนี้ผมเล่น เป็นล็อกซี่นะ ใน ในตำแหน่งโรมมิ่ง อ่า หลายคนอาจจะงง เอ้ย ล็อกซี่มัน roam ได้หรือเปล่าเนี่ย คือมัน roam ได้นะ มัน ตอนนี้คือมัน มันเก่งมากเลยนะ ล็อกซี่อ่ะ ล็อกซี่ roam อ่ะ ตอนเนี้ย อ่า เนี่ยผมจะมาโชว์ให้ดู อืม ว่ามันเป็นไง อันนี้เวทได้ยับยับนะ เพราะว่าผมเห็น เห็นไหม มีอารามอยู่ข้างล่างนะ อ่า ผมก็เลยแบบเดินนำเวทยับยับเลยนะ อืม อันเนี้ยจริงๆอ่ะ เวทเลสได้นะ เออ แต่ว่า ฟอร์เรน ฟอร์เรน คุณ คุณ เอ็น ที เอ็น ซี เขา ไม่มานะ อืม อันนี้ผมก็รู้สึกกำหมัดเล็กน้อยนะ อันนี้ กำหมัดเล็กน้อยเราก็ต้อง พิมพ์ซะหน่อย อ่า ต้องพิมพ์แบบนี้เพื่อเป็นการ บอกบ่งบอกว่าเรา เรากำหมัดนิดหน่อยนะ คือจริงๆมันเวทได้นะ เพราะว่า เพราะว่าผมเห็นอารัมอยู่ข้างล่างนะ เออ คือแบบเอาเราก็ออกได้นะ เราเป็น เราเป็นฟอร์เรนแล้วตอนนั้นคีปยังไม่เข้าอ่ะ เออ อ่า นี่ก็มา มาตรงกลางนะครับผม อ่า อันนี้จะสังเกตได้ว่าริโป้อ่ะ โดนเวทป่าหมด มันยังไม่เวลสี่นะ เออ ก็แสดงว่าตรงนี้บวกได้แน่นอน คือชนะแน่นอนนะ ถ้าจะบวกตรงนี้นะ อืม อันนี้ผมกะมาเอามังกรเล็กก่อนอ่ะ เออเลยยังไม่ได้ช่วย ลำอย่างเข้ม ผมก็เป็น pro player นะ จังหวะนี้ <laughs> เดินนะ เดินไถจังหวะนี้ นะ ฮีโร่คุณภาพจริงตัวนี้ อ่า แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปล่างต่อแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวผมกลัว ผมกลัวข้างล่างโดนได้นะ ผมก็เออ ต้องรีบเดินไปหน่อย แล้วก็ยังมีมีมังกรด้วยไง ต้องเดินไปเช็คสักหน่อยนะ อืม อ่า อันนี้เพื่อนเรามาเติม ฟอร์เรนเรามาเติมนะ ก็เดินเลย เดินไล่ล่านะ อ้าว เรียบร้อย อารัม อารัมหลุด อารัมแหลมนะ โดน จังหวะนี้โดน แล้วก็ไปกลางนะ จังหวะนี้ เดินไป เฮ้ย จังหวะนี้ล็อก นี่ไง ว้าว คือจริงๆจังหวะเมื่อกี้คือ จริงๆอะผมอาจจะต้องจับได้นะ คือแบบ แต่ว่าอาเลเตอร์คืออาเลเตอร์มันไอ้นี่ก่อนเว้ย มันรีบหนีเกิน แล้วแบบ skill มันหลุดเลยอะ ไม่งั้นผมต่อ combo แล้ว ดึงต่อแล้ว พลาดเลย เมื่อกี้จริงๆอาเลเตอร์แค่ flick เฉยๆก็ได้นะ เออ flick เฉยๆแล้ว skill มันจะไม่หลุดนะ แล้วผมจะได้จับต่อได้ อันนี้แม่งเขา flick แล้วเขาเดินนะ ผมก็เลยเรียบร้อยเลย ตรงนี้มาอ้อรอสักหน่อย อ้อรออ้อเท้า จังหวะนี้ปึ๊บ อ่า ผมเห็น cooldown ulti จะมานะ ป้าบ mana หมด วิ่งเพลินจัด อดจับเลยไม่ได้ดู mana ตัวเอง ไม่งั้น ไม่งั้นผมรอดได้จับได้เท่เลยอะจังหวะนี้คือจริงๆผมต้องเท่แล้ว แต่แม่ง mana หมดพอดีเรียบร้อยเลย เออ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเพื่อนเรา ถือว่าเพื่อนเราเทพนะ ต้องเทพอยู่แล้วแหละ โอ้โห pro player สามคน อ่า แล้วก็มา อันนี้ผมเห็นไปบนเยอะนะ ผมก็เออมาคุมแถวนี้ มาลองดูมาเช็ค แอลขวานะ อันนี้มาปั่นป่วน มาปั่นป่วน มาปั่นป่วนอีกทีมเล็กน้อยนะ เออ อ่าปั่นป่วนไป แม้ล็อกซี่มัน ใช้ได้อยู่นะ อ่า อันนี้ อันนี้ป่ากับฟอเรสเราอยู่บนนะ ผมก็เลยยังไม่รีบไปวิ่งไปเปิดนะ เราก็เล่นแนวแบบกันกันแนวออกกันแนวกันกันหน่อย ป่า ป่าอีกทีมผมเพิ่งเห็นอยู่ อยู่ฟ้าไง เลยไม่อยากซ่ามาก อืม อันนี้ก็เคลียร์ ก็เดินไปกลางนะ คุม คุมแอลขวา อ่า อันนี้ผมมาเดินมาแล้ว ป๊าบ ซุ่มโจมตี มาแล้วเหยื่อ หมับ หมับเขาให้เลย เข้าคอมโบ เรียบร้อย เจอสองจับเข้าไปนิ่งเลยนะ ถึงกับนิ่ง ตัวมันเกรียนจริงนะ แล้วก็เดินถ่ายยาวๆครับผม รับจับให้เพื่อน
An enemy has been defeated.
นี่ตัวตอนนี้มันเกรียนนะ เอามาโลมได้นะเนี่ย ลองดูที่ผมเล่นเนี่ย อันนี้ผมก็เดินมาเล็กน้อยนะ
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
อืม กักเล็ก น้อย อ่า ได้ป้อม ข้างบนนี่เขาใส่กันยับเลยนะเนี่ย ว่าไง ผมผมดูดูจาก minimap เอ็ม พี เอ็ม ตีอะ ผมไล่ผมไล่ป่าอีกฝั่งนะ ก็นำไล่ยับ อืม ฆ่าได้ด้วย สมกับเป็นผู้เล่นโปรลีกนะ อย่างเข้ม
Wait, I've passed
ฆ่าป่าอีกฝั่งได้ด้วย solo queue
already.
อย่างเข้มเลย
Here, Agni.
อ่า อันนี้ผมก็ ผมก็เดินตามป่านะ เห็นป่าคุณคุณหมูพีเขาบุกยับนะ อ่า ก็เดินเดินยิ้ม เดินเล่นนะหน่อยช่วงนี้ อ่า เดินเล่นมาเดินเล่น อันนี้ผมรอก่อนนะ เพราะว่าผมไม่อยากเข้าไปยิ้มยิ้มนะ ผมรอดูนี้ให้เพื่อนก่อนว่า เออ รอจังหวะ อันนี้ได้แล้ว อืม จับมา เกียนไหมฮีโร่ ตัวฮีโร่ยังเกียนเลยนะ อ่า เดินไถ เดินไถ โคตรเกรียนฮีโร่อะไรวะเนี่ย คือตอนนี้มันโหดมากนะ ล็อกซี่โรมเนี่ยเป็น เป็นตัวที่เกรียน ตอนนี้คือมันเกรียนอะ เกรียนจัดเลย คือต้องลองเอาไปเล่นดูอะ คือมันเกรียนจริงเว้ย เนี่ย อืม แล้วก็เดินมากลางนะ เพราะว่าอีกทีมตายสอง ก็ลอง ลองหาบวกนะตอนนี้ เอามาแล้ว มาแล้ว คลิปมา อืม เข้าไปแล้วครับผม ได้ไปละ ได้ไปละ อ้าว อารามจับนะ ไม่ตายนะ ผม ผมรู้อยู่แล้วนะ ผมไม่ตาย อ่า ไถ ไถฟรี เรียบร้อย กูแตก จริงๆ ถ้าผมเดินออกเฉยๆแม่งผมก็รอดแล้วนะเมื่อกี้ นี้ผมเทพซ่าไง ชื่อหนอนซ่าซะอย่าง อ่าฮะ ไล่ฟาด ฟอร์เรนไล่ฟาด คายับ คือเห็นไหม เห็นเมื่อกี้ไหม ล็อกซี่โรมมิ่ง ถ้าไม่ใช่ล็อกซี่ทำไม่ได้นะ อ่าฮะ ถึงกับ ถึงกับมีคำชมเชย อ่า
Shunizu
Your team has destroyed a tower.
กับมีคำชมเชยครับผม คือแบบ เมื่อกี้ไปรับจับ รับจับอารัมนะ แล้วก็ แล้วก็จับ อะไรวะ จับวันเดอร์มา เออ ถ้าไม่ใช่ล็อกซี่ทำไม่ได้เลย แม่งโหดจัดตัว ดู หัวเกรียนนะ
Follow me. I know a shortcut through here.
อ่า จังหวะนี้เพื่อนเราคลอง ผมก็เช็คตรงนี้ซะหน่อย ยืนเช็คนะ
Really warming up.
อืม แล้วก็รอ รอบวก เดินเล่นนะตอนนี้ แต่ว่าเมื่อเช้าเพิ่งโดนนักแข่งด่า ใครไม่รู้นะ นักแข่งใครไม่รู้ด่า อ่า ยืนยิ้ม ยืนยิ้ม จังหวะนี้ว่าไง ป้าบ นิ่งเลย นิ่งกันทั้งทีมจังหวะนี้ จังหวะนี้นี่นิ่งกันทั้งทีม เออ ถ้าจังหวะเมื่อกี้ผม ผมมี flicker อ่ะ เออ ผมทันอยู่เว้ย แบบว่าลาวิวยิง stun แล้วผมเอา flicker ไปดึงอ่ะ ผม ผมทันอยู่ เมื่อกี้ผมไม่มี flicker ไง จับไม่ทันนะ อันนี้ปล่อย ปล่อย ปล่อยมังกรล่างนะ ก็
East and west.
อ๋อคุมแถวนี้ไว้
Just call it
โรมมิ่ง เป็นโรมมิ่งนะ คุมแถวนี้ไว้
left.
รอเดินยิ้มนะช่วงนี้ ห้า อันนี้ผมไม่อยากจับนะ เพราะว่า เพราะว่าเราจะขึ้นข้างล่างนะ เออ ผมก็เลยเอาชัวร์ดีกว่า เดี๋ยวจับว่าวเดี๋ยวจะฮา เนี่ย อันนี้ผมมาได้แล้ว โอ้โห ล็อกตี้ยังไง ป้าบ แม่งได้เกียร์นะ วิ่งหนีกันหมดทุกคนนะ กลัวโดนจับหมด กลัวโดนจับกันหมดทุกคนเนี่ย ตัวมันเกรียนจริงนะเว้ย แม่ง เห็นไหม เมื่อกี้ไปได้เลย ได้ยับ ตัวโคตรอึด เออ นี่ก็น่าจบเกมแล้ว แม่งโหดจริงนะ เออ ล็อกตี้ ล็อกตี้โรมเนี่ย เออ เห็นอะไร แหละ เนี่ย อันนี้ก็ solo rank อ่ะ เออ ตอนนี้กี่ดาวแล้วไม่รู้ ชนะไปตอนนี้ มี pro player แบก ผมนี่ยิ้มเลย อ่าฮะ อืม มาละ ดาวที่หนึ่งร้อยเก้า อืม ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะไต่ไปกอเลียสนะ โดยการ solo rank นะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ก็เล่นเรื่อยๆนะ เออ แล้วก็มีตาที่ผมเจออันนี้ด้วยเว้ย เออ ปิจูอ่ะ วาเลนเซีย อีสปอร์ตอ่ะ เออ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอาลงนะ ผมไงมัน มันเป็นตัวซ้ำอ่ะ อันนี้ อันนี้ผมเล่นล็อกซี่ roam พอดี มันเป็นตัวแบบ คือแบบตัวใหม่พอดีอ่ะ เออ ก็เลย อยากจะเอามาโชว์ให้ดูนะว่าว่าล็อกซี่เนี่ยมัน มัน roam ได้ตัวมันโหดมากนะ เออ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ